โอ้ ยอดม่วนอยู่ครับ
อันนี้คือการขึ้นองค์พระเทพพนมพรหมสีหน้าเพราะเป็นกายกรรมมาตั้งแต่เปียงย่างประเทศเกาหลีเหนือเด้อพี่น้อง ขอขอบพระคุณนะครับ ทีมงานกาลพฤกษ์เบอร์สอง ทีมงานกาลพฤกษ์เบอร์สองเด้อพี่น้องเด้อสมทบทุนถวายเสียงกลองยาวแด่องค์พระธาตุพนมน้องๆทีมงานกาลพฤกษ์เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
อ่าเทพพรหมสีหน้าเจ้าว่าครับ
ใหญ่ครับไปกล้องเลยน้องเด้อขอบพระคุณมากๆนะครับโอ้ยน้องๆนักศึกษามขอมีแต่คนน่ารักน่ารักน่ารัก ถวายเสียงกลองยาวแด่องค์พระธาตุพนมนะครับ ขอบพระคุณมาก อัปปอนเด้อปอนเด้อ ทีมงานการละพึกเบอร์สองนะครับ เสียงคนโค้งครับ พี่น้องท่านใดอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายเสียงกลองยาวเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สืบสานประเพณีจรรโลงวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานเฮา โดยลูกๆนักเรียนโรงเรียนธาตุพนมครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านขอองค์พระธาตุพนมอวยพร ให้พ่อแม่พี่น้องอายุมั่นขวัญยืนย่อยๆเฮงๆเจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนครับ
บริจาคยัง บริจาคแหละ
ยังอะเนาะ แม่ไปใส่ มายัง หาบ่เจอ เฮ้ยเอามาให้เลย นั่น ไปแล้วเพื่อนน่ะ เอา สี่สิบถึกใจ ไม่ได้ฟังดุนแล้ว
สดตัว กลองยาวพระเทพวรมุนีโรงเรียนท่าพนมครับดูว่ามันกายกรรมเปียงย่างมาเอง พี่น้องร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนถวาย